ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ฝันกลางวันลืมความเศร้า part ที่2นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันผมได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะเกมนี้เราจะได้รับบทในฐานะกิฟฟินตัวน้อยนะครับ เพื่อเข้าไปในจิตใจของคนคนหนึ่ง จริงๆแล้วก็คือจิตใจของน้องนี่เองนะครับผม <laughs> คือในภาษา Steam มันน่าจะแปลแบบ Google มาตรงตัวเลยนะครับ แล้วกิฟฟินในฐานะกิฟฟินก็คือ จริงๆแล้วตัวเอกเราชื่อกิฟฟินนั่นเองนะครับ ผมก็นึกว่าเราเข้าไปในฐานะกิฟฟินจริงๆแบบสัตว์ตำนานอ่ะเข้าใจ ทุกคนเข้าใจผมว่าสัตว์ในตำนานอ่ะ ผมก็ไปหาข้อมูลว่ากิฟฟินมันทำหน้าที่อะไรวะ มันก็แค่เป็นสัตว์ลากรถกับ ไอตัวเฝ้าสมบัติโถ่เอ้ยก็นึกว่าจะมีอะไร <laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วน้องชื่อกิฟฟินนั่นเองนะฮะเราน่าจะดำดิ่งเข้ามาในความทรงจำของเราเอง ซะมากกว่านะ ไปถ้างั้นแล้วเราก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับ ไปเร็ว พี่หมีเบอร์รี่ ตามน้องกิฟฟินมาได้เลย ตอนนี้เราน่าจะเข้ามาในป่าแล้ว ล่าสุดเราอยู่ในบ้านนะฮะ แล้วก็ออกมาจากบ้าน มาเจอป่า เฮ้อเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยจ้ากิ่งไม้ ย่าย่า เฮ้ยอะไรอะ ทำไมมีเสียงเหมือนไม้จะหักด้วย ฮัส เฮ้ยเฮ้ยมีปฏิกิริยานะ กระโดด กระโดด อ๋อแล้วมันก็มาเป็นทางขึ้นให้เราโธ่เฮ้ยเราไม่ต้องใช้ก็ได้ทางขึ้นอ่ะ พี่หมีเบอร์รี่มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว สวยครับ ไปต่อเฮ้ย มีไอแมงมุมด้วย หรือไงวะหรือว่าเราจะมาเจอแมงมุมวะ <laughs> แมงมุมเหรอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนจึบปึ๊ดจึบปึ๊ดจึบจึบปึ๊ด ต้องลากไปไหน ผมต้องลากไปไหน เหมือนจะไปฝั่งซ้ายหรือเปล่า โอเค แล้วเราก็มุดเข้าไปข้างในนี้ ไม่ได้ใหญ่เกินเพราะฉะนั้น ได้เวลาของเบอร์รี่ ไปแล้ว เบอร์รี่ แล้วก็สั่งให้เบอร์รี่อันนี้ แล้วก็ดึงมา นี่ ให้น้องขึ้นไปทำไมวะ โอเคเบอร์รี่ สวย อ๋อเตะสะพานลงมาฮะ ไม่ยากนะไม่ยาก ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ ไม่ยากนะไม่ยากผีเสื้อเบอร์รี่ผีเสื้อ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วเหรอเฮ้ยรอเราด้วยโอ้ยเจ้า แล้วดับไปแล้ว เฮ้ย <laughs> น้องจะเอาอะไรอ่ะ เฮ้ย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  มีแมงมุมนะ เหมือนจะมี ปีเตอร์นั่นนายเหรอ เอาแล้วเอาแล้วเบอร์รี่อย่าสนเบอร์รี่ มันอยู่แถวนี้เบอร์รี่ สนยังเลยวะ น้องทำหน้าดิน้องแบบ เฮ้ย ไม่ใช่เลยคนละฝั่งเลย โหใครกลัวแมงมุมแนะนำนะ <laughs> แนะนำปิดตา เบอร์รี่มันสนอย่างวะ ไปยืนอยู่บนดอกมันคำรามแล้วเบอร์รี่ลงมา มันเอาลูกมาด้วยโหมีเยอะเลย จ้าไม่เบอร์รี่ เบอร์รี่โดนดึง โดนนี่โดนดี้เลย <laughs> เบอร์รี่โดนเอาตัวไปแล้ว เอาเบอร์รี่คืนมา เบอร์รี่ เรามาช่วยเบอร์รี่ เบอร์รี่อยู่นี่หรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลเบอร์รี่อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ ไปไหนแล้ววะ โดนลากไปโคตรไว เฮ้ยกองไฟแมงมุมมันกลัวไฟผมจำได้ ชัวร์ชัวร์ เราล่อมันได้ไหม เนี่ยมัน เดี๋ยวได้โอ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 ้อย่ามาพ่นใยใส่เรา มันกลัวไฟจริงๆด้วย ยังไงอะผมเอาไปด้วยได้ไหม หยิบไปสักอันได้ไหมโอ๊ย <laughs> แมงมุมกลัวไฟแต่เราตายไฟนะ <laughs> โอ้มันต้องเริ่มแต่ตรงนี้เลยเหรอโอเควิ่งใหม่ วิ่งใหม่ครับทุกคน วิ่งไปที่กองไฟอ๋อมีกองไฟเป็นช่วงๆให้ กัน โอเค เราต้องรีบไปตามหาเบอร์รี่ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฮ้ยระวัง อุ้ยต้องลงล่างเหรอ ผมต้องล่อปะวะ เฮ้ย ต้องขึ้นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ หรือดอกไม้มันทำอะไรได้วะ กดค้างเพื่อตอบโต้ อ๋อนี่ไง ทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อดึงถอยหลังฮะเมื่อกี้ โอ้ไล่แมงมุมได้โอเค ขอบคุณครับ ผีเสื้อหรือเปล่าวะเฮ้ยอุ้ยเกือบแล้ว แหม นี่ไง โทเบอร์รี่มาทำอะไรตรงนี้ ช่วยน้องเร็ว ช่วยไงอะ อันนี้เหรอ เศษโจรแล้วเรามีอาวุธแล้ว นี่เลยชัวร์ เรามีอาวุธแล้วตามเรามาเลยเบอร์รี่ เราจะ ยะ ยะออกไปนะ ออกไป ออกไป เฮ้ย สวยครับ เดินเข้าไปเอ้าเดี๋ยวทิ้งเลยเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะขึ้นอ๋อขึ้นทางนี้โห ผมว่าเรื่องนี้ต้องปรับเรื่องมุมกล้องนะเฮ้ยมันดึงอะไรไปอะ อันแน่แน่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแล้วทำไงอะ แล้วผมต้องทำไงอะ มันไปไม่ได้ไอ้นี้มันดักอะดิ มันไม่มีกองไฟอะ หรือต้องลงไปเอาใหม่วะ ลงไปเอาใหม่ ย่า ติดโล นี่ลงมาวันใหม่มาดิออกไปยี่ อ๋อตรงนี้มันมีลม ลมมันพัดครับแล้วไฟมันดับ โอเค แต่พอมันดับแล้วน้องทิ้งเลยอ่ะทำไมวะ เดี๋ยวนะผมงง puzzle อ่ะ puzzle ลมไฟมันดับครับปึ๊บ แล้วมันก็โยนทิ้งเลยทำไมวะ แล้วตรงนี้คือเราต้องทำไงไปเลยเหรอไปเลยมันก็ดักนะเนี่ย โดนลุมถึง ตาย แสดงว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับกองไฟ เบอร์รี่ เอาเบอร์รี่ไปเผา <laughs> อ๋อ โอ้โหใครจะไปรู้วะ ทุกคน มันต้องดันไม้เว้ยโอ้ ว้า ตายหมดเลยโอ้ใครจะไปรู้วะอยู่ๆมันก็มีไม้มารออยู่เนี้ย ผมก็งงตั้งนาน โถ่เอ้ย เดี๋ยวเราปัด แอร์มุมออกก่อนหาไม่เจอ หาอยู่สักพักหนึ่งเลยแบบงงมากครับ เกือบจะถอดใจไปเปิด YouTube ดูแล้วนะ ดีนะว่าเดินซนก่อน โอเคไปเบอร์รี่เราหาทางเจอ อะไรอะ อะไรอะ เหมือนมีนะเยอะ เยอะ เบอร์รี่ อยู่กับเรานะเบอร์รี่ จับไอ้กระเป๋ากางเกงเราไว้ โอ้ย ข้างหลังอะข้างหลัง เบลอเลย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัว เอะไรอะไร อะไรเฮ้ยเฮ้ยเอ้าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ววิ่งแล้ว คือ ฮะ <laughs> มันให้วิ่งก็ไม่บอก โอ้วิ่งมันดับไฟเราได้ด้วยมีอยู่แล้ว ฮะ ฮะ มันดับไฟเราได้ ไปไหนอะโดดเหรอ โดด โดด เฮ้ยมันเอาเบอร์รี่ไป อย่าจู้จู้จู้ไม่ เบอร์รี่อะไรวะ เฮ้ย วิ่ง วิ่ง เอาไฟออกเอาใหญ่ออกก่อน โดดอ๋อไม่ต้องโดดมันต้องดันอ๋อเบอร์รี่ติดเหรอ เบอร์รี่ ไปแล้วฮู หรือมันไม่ต้องเอาวะไอ้ไฟอ่ะเนี่ย หรือผมต้องเป็นคนเปิดประตูให้เบอร์รี่วะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปัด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 ฝุ่นเช็ดถูดัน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 เบอร์รี่วิ่ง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  เฮ้ยเอาเบอร์รี่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ดัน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  อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่า เอา ฮะ <laughs> ฮะ คืออะไรวะ ผมต้องทำอะไรงงไปหมด งงไปหมดจังหวะนี้ ไปเบอร์รี่ แล้วก็จะเป็นเรา สองคนเลย <laughs> โอ้โหเหลือจะเชื่ออะไรวะเนี่ยมาแล้วไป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 แล้วโอ้วิ่งแล้ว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 ไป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  มันก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมนะไอ้เบอร์รี่เนี่ย เบอร์รี่ ทำตัวฉลาดฉลาดหน่อยดิเฮ้ย มันดิ่งไปเลยว่ะ มันเอาไปอีกแล้ว อ๋อเอ้า ครั้งที่แล้วผมก็ทำแบบเนี้ย จิ้วจิ้วจิ้ว ไปเลยไอ้จิ้ว จิ้วจิ้ว ไป จิ้ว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  โอ้ย จิ้ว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  <laughs> เบอร์รี่ช่วยหน่อยทำอะไรก็ได้ โดนมันได้หมดอ่ะ เกมมันปั่นๆด้วย โอ้ย มา เฮ้ย ไปวิ่ง เล่นไปแล้ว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  เล่นไปแล้ว เฮ้ยอ๋อมันเอาอะไรอะ ทางนี้ดิรออะไรอะ ไปแล้ว เบอร์รี่ไปแล้ว วิ่ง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  ลงมาลงมา โอ้โหกว่าจะผ่าน ตายไปแบบหลายรอบมากแล้ว เล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ได้ <laughs> เพิ่งจะหนีแกแมงมุมรอดเนี่ยโอ้โห อันนี้ puzzle อย่างแค่ต้นเกมก็อย่างนานแล้วนั่นน่ะ เย้ยไข่เพียบเลยเดินดีๆนะ เย้ เฮ้ยมีตัวเล็กตัวน้อยด้วย โดนลุมคือ ตาย เบอร์รี่แบบทำหน้าแบบโอ้ไม่ เบอร์รี่ขอเศร้าแบบจริงๆจังๆได้ปะขอเศร้าแบบสักครั้งหนึ่งอะนะ เศร้าเหมือนแบบเสียอะไรสำคัญในชีวิตไปสักอย่างอะได้ปะอย่าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเลย ไปแล้ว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  รอดรอดรอด รอดแล้วรอดแล้วเย้ยรอดก็บ้าแล้ว เบอร์รี่รอดป่ะ โอ้ holy holy moly เย้ ขอมุมที่มันชัดๆกว่านี้ได้ไหม ตายก็ได้เอา โอ้ยโอ้ยโทษโทษเดินไปชน แหมเดินตรงมานะเบอร์รี่เดินมาดีๆเดินมาดีๆเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆอย่าชนนะอย่าชน อย่าชนอย่าชน โอเคสวย อันนี้แหละโอเค สวยเลยตายเลย ดีจริงๆ อันนี้อย่างนี้เดินมาเดินมา ค่อยๆเดินค่อยๆเดินข้างบนมันขู่เราไม่มีอะไรข้างบนมันขู่เราไม่มีอะไรเบอร์รี่ไม่มีอะไรมันขู่เฉย ข้างล่างข้างบนข้างบนข้างบน มาเดินมาเรื่อยๆเดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาตรงมาตรงมาเบอร์รี่ สวยครับเบอร์รี่เก่งโคตรตอนนี้ต้องรอโยนมั้ยเนี่ยโดดได้มั้งเบอร์รี่อ่ะ เอา เฮ้ย เอ้า เบอร์รี่มันทำอะไรวะ <laughs> มึนๆนะเบอร์รี่อ่ะ เอ้าไป เอาโยนไม่ไปด้วยไง ก็โดดมาได้ด้วย มาเร็ว Holy เอาอีกแล้ว ยังไม่หมดเหรอ เอาอีกเหรออุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะทำไงอ่ะ โอ้อย่าให้มันเห็นเอ้ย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 อย่ามันจะเฮ้ย อะไรของมันวะ ไอเกม แต่มันดีตรงที่แบบไข่ที่เราเหยียบไปแล้วแล้วมันไอเนี่ยเดินตามหลังมันเดินตามหลังมัน <laughs> เดินตามหลังของมันเออมันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่องค่อยเดินค่อยเดิน โอ้ยโอ้ยผมไปเดินชน อย่าปัดออกได้ไหมเนี่ย เบอร์รี่ช่วยปัดหน่อยดิยืนมองไหมอะ ปัดหน่อยช่วยปัดหน่อยอ๋อ มาเร็วมาเร็ว อย่า ทำแล้ว ขอร้องอ่ะขอผ่านไปดีๆเถอะ อ๋อติดสโล โนนใหญ่แมงมุม ขึ้นทางนี้ทางนี้เบอร์รี่ <laughs> ไม่อยู่แล้ว ตายตาย โอ้โหแล้วยังไม่พ้นนะยังมีอีกนะข้างหน้า อ่ะ <laughs> อ่ะอีการ้อง อ้าวมีไฟตรงนี้เช็ค ขอบคุณครับ ไปต่อลุย เฮ้ยออกไป อะไรก็ได้ตัวเล็กอ่ะแต่อย่าตัวใหญ่พอตัวใหญ่อย่ามาพอละ ไม่ยากถ้าไม่มีตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยข้างล่างลงได้เหรอ ลงไปไหนวะ ย่า ย่า <laughs> ลงมาทำไม ไม่มีอะไร เฮ้ย ใครเขามาทำกับดักวางไว้ตรงนี้ผมไม่เข้าใจเลย เฮ้ย เออ ฮะ ผมไม่รู้ต้องทำยังไงเดินไปก็ตาย ไม่ใช่แล้วมั้ง เราเอาเบอร์รี่ โยนได้ไหมเบอร์รี่ไปแทนเราได้ไหม หรือเราต้องหาตัวแทนวะ เราต้องมีตัวตายตัวแทนผมว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะ ต้องทำอะไรได้สักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะหรือว่าเราเอาแมงมุมไปล่อวะเออว่ะ ไปชิวไปล่อให้เราหน่อย ไปไม่ใช่ทางนั้น ไม่ใช่อีกทางหนึ่งจิ้ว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 ไปลูกไป ไป ไม่ใช่ลงขึ้น ไป ไปทางนู้นเออนั่นแหละนั่นแหละดีสวยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแสดงว่าได้ไปไปไป ได้จริงได้จริง จิ้ว จิ้ว ไปเลย เออผ่านแล้วเว้ย แม่งกว่าจะผ่านโอ้โห เหลือจะเชื่อมันต้องเอาแมงมุมมาล่อผมก็เดินไปตั้งนาน แต่จริงๆมันไม่ควรโดนปะวะ อ๋อลื่นลื่นลื่นนะนึกว่าตายนะตายนี่ลบเกมทิ้งนะเมื่อกี้บอกก่อน ลื่นเฉยลื่นเฉยผ่านแล้วครับโอ้โหจะรอด เหลือจะนุกเหลือจะกุ้ม อ้าวยกแล้วพังเลยทีนี้ แมงมุมตัวใหญ่มากอะผมเดินไปเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมเดินไปเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ตรงนู้นมีไฟเราวิ่งไปเอาไฟก่อน โอเค แสดงว่า อาจจะต้องล่อครับ ล่อแมงมุมหรือเปล่าวะ หรือผมต้องลงมาข้างล่างวะอ๋อทางนี้เหรอ โถ่เอ้ย ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ ไม่นะ แสดงว่าชัวร์ล่อไอ้หมอนี่เอาอีกเลย ล่ออีกแล้วเหรอ ใครเขียน AI ให้มันวะ เล่นเป็นปะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เล่นเป็นปะเนี่ยถามจริง เล่นเป็นปะเนี่ย ชิวลงไปสิ ไม่ลงไปให้ผมอ่ะ เนี่ย แล้วมันจะวิ่งทางนี้อย่างเดียวเลยอ่ะหรือเราต้องทำอะไรกับดอกไม้วะ ฮะ เอาไปแล้วโอ้โห เออต้องอย่างนี้ เอา เฮ้ยฟังหน่อยดิเฮ้ย ฟังกันหน่อย เฮ้ยเออเดินไปอย่ากลับขึ้นไปเออ ไป อุ้ย เออต้องอย่างนั้นกว่าจะได้โห ให้ตายเถอะ ผ่านแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ วิ่ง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 เฮ้ย ไอ้ มา ขี่คอมาได้ไหม ขี่คอได้ไหมฮะ เบอร์รี่ขี่คอ โอ้ยวิ่งก็ช้า ขี่คอมา เราต้องหันกลับไปช่วยก่อน โอเค ต้องแบบคอยหันกลับไปช่วยอ่ะ ไม่งั้นเบอร์รี่ตาย สวยครับเฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึง เออสวย yes เบอร์รี่มาแล้ว มันล็อกทำไงอะ W กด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  W โอ้เหนื่อยไหม ยังจะหันก็ไปดูอีก มันส่งพองขึ้นมาวะน่ะ เฮ้ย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  คืออะไร เฮ้ย เฮ้ยมันจะพัง มันจะพังเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่มันจะพังเบอร์รี่ขึ้นไหม เอ้าทำไงอะ มันทุบใหญ่เลยน่ะ ทำไงวะ อย่างนี้เหรอ ผมจะเอาเบอร์รี่ขึ้นไปอ่ะ ปึ๊บ โอเคเอาเมื่อกี้ก็โยนแล้วมันไม่ขึ้น เปิด เลย สวย เร็วเบอร์รี่ ทำไมเรา เอาตัวรอดไปก่อนนะเบอร์รี่ เดี๋ยวเรามาช่วยทีหลัง ไอ้น้ำไอ้ขี้มูก ไอ้ขี้มูกอย่ามาไล่เรา ไอ้ขี้มูก ยี นี่รู้จักเปล่าบีฮอปอ่ะบีฮอปอ่ะมุดมุดมุด ชึบ ปึ๊บนี่ไงปีนทะลุไม้เข้ามาด้วยเป็นไงโคตรเท่ <laughs> เฮ้ย ตามเราไม่ทันหรอกบอกเลยเรามันไอเซียนโกไอเซียนเกินไง ไอเซียนเกินดูเป็นไงเทคเดียวพอ นี่สไลด์ด้วยเป็นไง เฮีย ตามไม่ทันแล้วอ่ะคือแบบเกมคำนวณไม่ทันแล้วดูเป็นไงเป็นไง โดดมาตายเองเลย <laughs> มันได้ลงตรงนี้เหรอ มันได้ลงตรงนี้ก็ไม่บอก ไปเร็ว ยังไล่อยู่เลยอ่ะ มันยังไล่เราอยู่ ยังไล่เราอยู่ครับ ไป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 ค่อยๆไปค่อยๆไปมันตามเราไม่ทันแล้วมัน เอ๊ะทางไหนอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางผิดทางผิดทาง อยู่ไหมก็หล่น กระโดดเกาะ yes เบอร์รี่มาทันหรือเปล่า เย้ บึดจำบึดอ่ะบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด จับไม่ทันจับไม่ทันไม่ได้หรอกไม่ได้ ไม่ได้ รอดแล้วครับทุกคน เย็บ เย็บ ยาฮู รอดแล้ว เฮ้ยมีแมงมุมติดไอ้นี่อีกแล้วมันต้องเล่นกับแมงมุมอีกแล้วเหรอ อ๋อสั่งให้เบอร์รี่ดึงคันโยกครับ อ่ะ แล้วยังไงต่อ ต้องเข็นหรือเปล่าวะ เดินตามละกระยิบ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  กระยิบมากระยิบมา ใกล้ๆทำอะไรเราได้ปะ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เอาผมย่อเบอร์รี่เอาลงเลย สวย นั่นแหละดีงามกระยิบกระยิบกระยิบมา โอเคไปต่อขึ้นไปหาเบอร์รี่ อ่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วครับ ไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยาก เย้ ไปกัน ยาฮู What is this ที่นี่มาอะไรกันพัซโซอะไรกันเนี่ย ปิดไว้กล่องหนึ่งอะ เฮ้ยนี่ดันได้ปะ เฮ้ยให้เบอร์รี่ขึ้นไปได้ครับ น่าจะโยนน้องขึ้นไปได้ ปะ ฮึบ โอเคนะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ดัน ได้เหรอเออ เบอร์รี่มาช่วยด้วยนะ เออขอบใจโอ้มีหน้าที่นี่ว่าประโยชน์แล้วเบอร์รี่โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ เดี๋ยวนะ สั่งให้เบอร์รี่มาดึงคันโยกได้ เอ้าทำไมเบอร์รี่ดึงค้างไว้ได้แต่เราดึงไม่ได้วะงง เฮ้ย คืออะไร เบอร์รี่ดึงค้างได้แต่ผมดึงค้างไม่ได้วะ อ๋อผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้ว แล้วเราก็ปล่อยเบอร์รี่อ่ะให้เบอร์รี่ปล่อยออก โอเค โถเอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่า ก็งงตั้งนานอึ๊บ สวยเลย ทีนี้เราก็ ปิดไฟได้หมดแล้ว สวยสุดยอดเลยพ่อลี โอ้เหนื่อยจริงๆ โอเคเผา เย้ไปได้แล้วโอ้โหกว่าจะผ่าน ไป ชิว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  ชิวชิว เอ้ยผ่านเลยเว้ยเฮ้ยแมงมุมมาโดนเร็ว ฮะ อะไรอ่ะ โอ้โดนแดดไปได้ โดนแดดร้อน คือตาใครวะเมื่อกี้ อะไรวะ <laughs> เกมไม่มีแต่ความงงงงงแล้วก็งงเต็มไปหมดโอเคครับทุกคนเดี๋ยว part นี้ผมขอลงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเหนื่อยมากอ่ะคือแค่ puzzle แรกๆคือผมล่อซะเหนื่อยเลยฮะปวดหัวมากจริงเดี๋ยวผมพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้ามาต่อกัน ใหม่แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับเช่นเคยแล้วกันนะครับกินข้าวสนุกครับผมอาบน้ำให้อร่อยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะสำหรับวันนี้ ฝันดีครับ